สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัว สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอา เอฟ ซี แฟนคลับแม่ครัวสุขูสุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามือนี่ เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อย ยังหกสิบแปดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อืม ยังหกสิบแปดอยู่ อันวันวันที่หนึ่งมกราจังสิเป็นหกสิบเก้า อืมเพราะว่าบางคนว่าโอ้ยแม่ครัวนี่เขียนผิดเขียนถูกเนาะ ยังเขียนหกแปดอยู่ขนาดหกสิบเก้าอ้าวเฮาก็อยู่หกสิบแปดอยู่ <laughs> บ่ว่าจะของเขียนผิดจักเม็ดได้เดียวนี่ อืมเอาค่ะมันผิดประการใดเทิงคำเว้าคำจาเทิงตัวเลขหนังสือกะขอโทษขออภัยพี่น้องปั๊มปั๊มเปื้อเปื้อจังซี่ล่ะแม่ครัวก็ได้ เฮ็ดจังใดเนาะอืม ถ้ามันผิดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี่คือเก่าหั่นล่ะ <laughs> เอา มื้อนี้เป็นวันจันทร์เทิงสปป.ลาวตัวละพี่น้องมื้อนี้ อืม มื้อนี้แม่ครัวสิพา พาพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของ เซียนอีสานใต้ มาตามนัด โค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ มาตามนัดโค้งสุดท้าย ของเซียนอีสานใต้ อ่ะหลานสาวสิมาเก็บถ้วยเก็บซ้ำซอยกันพี่น้อง <laughs> นึกว่าบ่ทันได้แล้วคักอยู่แต่ว่าจังใดก็ตามแม่ครัวก็สิฟ้าวลงตัวเลขแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาคือเก่า คือว่าเซียนอีสานใต้นี่ เป็นตัวเลขที่แม่นมากโดยเฉพาะหลักหน่วยบน ลงมาช่องแม่ครัวหกงวดยังบ่ทันพลาดจักงวดแต่จับคู่พลาดสองแล้วพี่น้องจับคู่พลาดสอง สำหรับผู้รูดผู้วิ่งนี่บ่ต้องผิดหวังแล้วก็บ่มีการอกหัก เป็นอาจารย์ที่จับแบบที่ว่าแม่นมากเลยพี่น้อง อืมเป็นอาจารย์ที่จับหลักที่แม่นมาก ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่ให้เฮาไปรูด บ่ผิดหวัง รูดบนอย่างเดียวสองหลักยี่สิบตัวตัวละร้อยไม่ขาดทุนถ้าผู้บ่มั่นใจหรือเสียใจว่าเพิ่นจับคู่พลาด แต่ว่าครูบาอาจารย์เพิ่นก็ต้อง อ่ะจับถือเพราะว่า ถึงแม้นพลาดงวดนี้งวดหน้าเพิ่นก็เข้า ตัวเลขแนวทางทุกชนิดย่อมมีเขามีหลุด แต่หลักหน่วยของเซียนอีสานใต้ยังคงกระพันอยู่ บนอย่างเดียว เฮากับไปฟังความมั่นใจของเพิ่นนำกันเนาะมื้อนี้เพิ่นสิออกมาโค้งสุดท้าย แม่ครัวสิพาไปเบิงพาพี่น้อง เอฟ ซี เฮาไปฟังเพิ่นเว้าว่า เพิ่นมีความมั่นใจส่ำใดกับตัวเลขแนวทางงวดนี้อ่ะไปเบิ่งตัวเลขนำกันละ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพ่อสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นจังไดทางคุณอากาศหนาววะพ่อ
อันอยู่พี่บ่ค่อยหนาวแม่อยู่ทั้งปราจีนเนี่ยบ่ค่อยหนาว
อืมพ่อไปยังปาจีนพ่อ
ไปมางานขาวดำ
อ๋อ
มางานขาวดำพี่น้องก็เลย พอดีเห็นรถติดหลายลูกสาวว่าโอ้ยพ่อเจ้า จะกลับก็รถติดหลายโพด
เออ
เอารถอันทัวร์มาคันหนึ่งหมดได้เมื่อเมื่อเมื่อลงมาน่ะ
อืม
พี่น้องก็มาหลายพี่น้องมาตั้งว่าสี่สิบ
อืม
วันนี้ก็เลยว่าลูกว่าพอมันรถมันติดโพดเจ้าจะกลับเจ้าจะกลับไปถ้าเกิดเจ้า เป็นนี่อย่างขึ้นมาปุ๊บบ่มีผู้ใดฮู้นำเจ้าเด้
อืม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 โอ้พ่อก็เลย
ก็เลยบ่กลับ เขาก็เลยจะเอารถลงมารับ
พ่อก็เลยเกิดการ ค่ะ พ่อก็เป็นห่วงลูก ลูกเป็นห่วงพ่อ
เออก็ได้อยู่แต่ได้บ่เนี่ยก็ได้อยู่คันที่ไปแน่ฮะเป็นหยังมา โอ้ยมันก็ถือของลูกว่า ให้เขาสิฮู้ใจเฮาแม่นบ่ล่ะ
ค่ะพ่อ อืม
ก็ได้อยู่
อืม
รอให้ลูกสาวลงมาครับ
ค่ะวันนี้สถานการณ์เป็นไดพ่อการสงบศึกไปทั้งเขตพ่อ
อืมมันครบดีขึ้นแล้วล่ะเขาเว้ากันแน่ครับมันหยุดมันสิหยุดแท้หรือบ่คือจังไดบ่
อืมอ่าเพราะว่าก็ตามติดตามข่าวสารกันเนาะพ่อเนาะ
อืม
อ่า เอามาเข้าเรื่องเฮาบัดนี้ ตามมือนัดหมายงานแม่ครัวจบเฮาคุยกันว่าสิมา
อืม
อ่า จัดชุดเด่นให้พี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่พ่อ
แม่น บัดนี้อัน เลขที่ให้ไปแล้วเลข สองตัว วิ่งก็ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เดี๋ยวให้ลูกถามก่อน เลขล่างนี่อยู่คงเก่าตัวเก่าแม่นบ่พ่อ
เลขล่างอยู่ตัวเก่าแต่ สิตัดต่อลงมาเหลืออยู่สองคู่
อ่าพ่อวงกลมให้ตัวเดียวนี่ที่ที่ผ่านมาพ่อวงกลมไว้แปดสาม
แม่น
อ่าพ่อสิวงกลมไปอีกตัวใดเออว่ามาเพราะว่าเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเด้ ต้องเคลียร์เทั้งล่างเทั้งบน
แม่น เออเป็นโค้งสุดท้ายเลขล่างเนี่ยคือเน้นไปที่ เจ็ดสามกับแปดสาม
อ๋อสองคู่คือแปดสามนี่เฮาเน้นไว้แล้ว
เน้นไว้แล้วก็คือเอาเจ็ด
อ๋อ
สาม
มาเพิ่มไปที่ตัวหนึงคือเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
แสดงว่ามันใจอยู่หลักสามแม่นบ่พ่อ
แมนจังใดก็ต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าย้อนมึงแล้วเรียบร้อยแล้วเห็นแล้วชัดเจนว่าถ้าเป็นตามนี้ก็คือ เจ็ดสาม
อ๋อแสดงว่ามือนี้ย่ำเทิงเลขล่างเด้อพี่น้องเด้อ เอาเลขล่างเรียบร้อยแล้วบานนี้มาเบิ่งบนบานนี้ บน มาครบบนสูตรที่หนึ่ง ห้าเจ็ดหกแปดวิ่งเจ็ดแม่นบ่พ่อ
แมน
มาครบบนสูตรที่สองศูนย์สองหนึ่งสามวิ่งสอง
แมน
อ่า สองสูตรประกบกันคือศูนย์สองหนึ่งสามห้าเจ็ดหกแปด
แมน
คือมาครบบนอ่า ที่นี่
อ่ะ
พ่อมาจับคู่เนาะพ่อเนาะ
แมน
พ่อมาจับคู่คือแปดเจ็ด แปดสอง หกเจ็ดหกสอง สามเจ็ดสามสอง ห้าเจ็ดห้าสอง สุดสามตัวมีหนึ่งหกเจ็ดสามหกเจ็ดสองหกเจ็ด บานนี้สิตัดตอนลงมาแม่นบ่พ่อให้เหลือหน่อยแม่นบ่
ที่ตัดตอนให้ เอฟ ซี เขาให้เหลือน้อยที่สุด
อ่าบานนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายของเซียนอีสานใต้ที่บานนี้
อ้าวพร้อมแล้วเนาะ
เดี๋ยวเขียนโค้ง
โค้งสุดท้าย
สุดท้าย ฟันธง โอเคพ่อ
อ้าวบน
บน
โค้งสุดท้าย หกเจ็ด
หกเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
อ่าสามคู่ วันนี้ สามตัววันนี้
ค่ะพ่อ
แปด แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ด
วันนี้ สามตัวสองคู่นี่จะเป็นตัวตัวกัน
ค่ะกันบ่พ่อ
อืม
กัน
กัน
กันจะคู่พ่อ
สองหกเจ็ด
เดี๋ยวเขียนกันกัน กัน สองหกเจ็ดค่ะ
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
อ่า ตอนนี้อยู่ในจำนวนเลข สองตัวบนสามคู่นี่ ให้ หนักไปที่หกเจ็ด
หนักไปที่หกเจ็ด
วันนี้ตัว ตัว ตัวรองมันก็ตัวกันมันก็คือแปดเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดนั่นแหละ
ฟันธงคู่เดียวขาดขาดคือหกเจ็ดให้เน้นเน้นนักนัก
หกเจ็ด อ่า
บัดนี้สองตัวเอาโอ้สามตัวนี่ เฮ็ดจังไดพอเอาทั้งสองคู่โลดเนาะมันมันหน่อยๆนึงเนาะ
เอาเอาสองคู่เต็มเต็มเลยเพราะว่ามันที่จังใดก็สร้างว่ามันมันมันออกมาได้เป็นจังซี่
แม่น
วันนี้ตัวอีกคู่มันเนี่ย คู่มันเป็นตัวกันเนี่ยมันกันบ่ได้เพราะว่าเอ่อเลขที่เฮ็ดออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยหลัก หลักหน่วยบ่ได้ คือมันเป็นแปดหกแปดกับแปดเจ็ดแปด
ค่ะ
ตอนนี้เอามาเป็นตัวกันเพราะได้เพราะแปดมันบ่ได้อยู่หลักหน่วยแปดมันอยู่หลักสิบ มันก็เลยทำให้พอ มาคิดหนัก ก็เลยมาเบิ่งแล้วปุ๊บหลักหน่วยแท้ๆคือเจ็ดเนี่ยครับเป็นแปดหกเจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเท่านั้น
สรุปแล้วนี่พ่อฟันธงเก็ดตัวเดียวนี่สองพ่อบ่จับเลยแม่นบ่
บ่บ่จับเลย
อืม
บนเจ็ดล่าง งวดนี้
น่าสิเป็นเจ็ดบนเจ็ดล่าง
เจ็ดบนเจ็ดล่างยังไงก็ต้องเป็นแบบนี้
เพราะว่ามันมัน
เพราะว่า
หากับหาบนหาล่างสองกับสองบนสองล่างเพราะว่าพ่อวิ่งตัวใดมันจะมักมากตัวนั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่นบัดนี้บัดนี้พอเบิ่งแล้วว่าแม่นเลขเขาที่เด่นสิดังมันเลยก็สร้างรอบนี้ปุ๊บเนี่ยเบิ่งท้ายๆมาแล้วปุ๊บเนี่ย แอดมินที่ให้เลขแต่ละคนมาเนี่ย ข้าเจ้า ใกล้ๆกับเขานั่นล่ะ แต่ว่าข้าเจ้าบ่กล้า เบิ่งแล้วปุ๊บบ่กล้าคือเจ็ด
อืม บันให้ลูกถามเนี่ยพ่อพ่อวิ่งสองกับเจ็ดมานี่ มันมานำกันบ่พ่อ
บ่
ระหว่างสองสูตรนี่สูตรสูตรที่สองนี่วิ่งสองสูตรที่หนึ่งนี่วิ่งเจ็ดเนาะ
แม่น
บาดที่นี่ลูกก็เลยอยากถามหา เอฟ ซี เพิ่นของใจว่าระหว่างสองเจ็ดเจ็ดสองเป็นไปได้ไหม
บ่เปลี่ยน
อื
เบิ่งมาจาก
ม
งวดสาม สามสองสี่มาจนฮอดจุปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
บ่เคย มานำกัน
ค่ะพ่อ
ถ้างวดใดเลขมันสิมานำกันปั๊บเนี่ยพอสิเบิ่งพอสิฮู้จักเลยว่าสิบอกสิบอกได้เลยว่า มันสิมานำกัน มันสิมานำกันเนี่ยมันมี มันสิมีอ่า เจ็ดแปดเก้างวดนั้นมันสิออกเก้าแปดเจ็ดอ่ะ
ค่ะพ่อ
อ่า
อืม อ่ะพี่น้อง
มันสิมีขนาด
บางคนของใจเนาะแต่แม่ครัวกับของใจอยู่เด้ ว่า เลขสองเจ็ดเจ็ดสองนี่เป็นจังไดนอเป็นจังไดนออยู่ที่แม่ครัวก็ได้ <laughs>
อันงวดนี้เนี่ยให้ถือว่าเจ็ดนี่มาหลักหน่วย ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแหล้ว
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าพ่อมั่นใจสูงที่สุดเลยว่ามาเฮ็ดเลขอ่า สูตรล่าสุดเนี่ยพอย้อนเบิ่งแล้วปุ๊บเนี่ยมั่นใจจนกระทั่งว่า นอนยิ้มได้เลยแหละ
เอาพี่น้อง
มันตามนี้นะถ้าเป็นตามนี้
ค่ะพ่อ เฮากะเสียมันในสูตรเฮาเนาะพ่อเนาะ
ไป เชื่อมันในสูตรที่นี่เท่าที่พอเบิ่งแล้วเนี่ยมีหลายคนที่เอาแบบ สูตรพ่อเป็นตัวอย่างอ่ะหลายคน เพราะว่าพอเปิด
ค่ะพ่อ
พอพอพอเปิดคลิปเบิ่งปุ๊บเนี่ยสิเห็น หลายๆเจ้า แต่ว่าโครงสร้างของเลขเขาเนี่ยพอพอเห็นแต่ว่าเห็นที่เขาเอาออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยสิเห็น
ค่ะ ค่ะพ่อ
บางคน บางคนเลยซื้อพร้อมหมดแล้ว
ค่ะพ่อ
เพราะว่าเบิ่งเบิ่งแล้วปุ๊บเนี่ยอืม โอเคละถ้ามันเป็นตามนี้ถ้าเป็นตามนี้เลขเขาที่เขายุ่งก็โดนเด้นเลขกันสูตรล่าสุดสูตรสามตัวเนี่ย
ค่ะพ่อ
ที่เขายุ่งประมาณสามสี่งวดข้างหน้าเนี่ยหากว่าเป็นไปได้กันเนาะ
เออ เพราะว่าเพราะว่าตัวเลขวิ่งของพ่อนี่บ่ทันหลุดจักเทียเด้ที่ลงช่องลูก ลงช่องแม่ครัวมาหกเจ็ดงวดนี่ยังบ่ทันได้หลุดจักเทียดิ
แม่ แม่น
สำหรับสายวิ่งบนแต่ว่าเฮามาประกบคู่นี่คือหลุดแค่สองงวดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ถ้า เอฟ ซี ท่านใดถ้าบ่มั่นใจที่พ่อเราจับให้ก็คือสิเห็นโครงสร้างมาครบบนเด้อนี่เด้อ นี่มาครบบนสองสูตรชนกันนี่ มาครบบนสองสูตรคือสองศูนย์สองหนึ่งสามห้าเจ็ดหกแปด เอาไปจับเอาเองก็ได้ถ้าบ่มักพ่อแล้วจับให้ ถ้าบ่มั่นใจว่าเจ็ดอยู่ที่หลักหน่วยสองอยู่ที่หลักหน่วยเอาเพราะว่าต่างคนต่างหลายความคิดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืมเฮากะแต่ว่าพ่อเราตั้งหลักไว้ให้แล้วคือเจ็ดกับสองอยู่ที่หลักหน่วยบนเนาะพ่อเนาะ
จนว่าถ้าเว้ากันตามภาษาคนวงเราเว้ากันเนี่ยแม่ครัว
ค่ะ
ค่าได้เลยแหละว่าเจ็ด มาหลักหน่วยล้านเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ยฟังเอาเด้อพี่น้อง แสดงว่า
ค่าได้เลยอ่าถ้าเว้า
พอเส้นอีสานใต้นี้เล่ามั่นใจคัก จนว่าล้านเปอร์เซ็นต์จุดจุดล้านคุณตัวนี้พ่อ
เพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยล่าสุดเนี่ยล่าล่าสุดเนี่ยมั่นใจสูงที่สุดเลยมันตรงกันเบิดเลยแม่ครัวตรงกันในสูตรในโครงสร้างของเรื่องมันสิตรงกันเป๊ะเลย
เอาพี่น้อง อ่า พอเล่ามาสั่งความมั่นใจให้แล้วเด้ออ่ะจ้างขี้ไล่มักบ่มักกะจัดไว้ มักบ่มักกะให้ซื้อเนาะพ่อเนาะ
แม่นลงทุนบ่หลายดอกแม่ครัว
แม่น ห้าบาทสิบบาทบ่เสียหลาย อ่าพ่อมีเงินเหรียญปีใหม่เนาะพ่อเนาะ
อ่า แม่นพอมีเงินเล่นวันที่สองบ่แปลกดอก
ค่ะ คือความหมายหาผู้เดินทางลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องเดินทางมาแต่ทางไกลก็ให้มีโชคมีไส้คารถคาล่าหรือว่ามีเงินมีทองมาเยี่ยมยามพ่อแม่เนาะเยี่ยมยามลูกจังสิเนาะพ่อเนาะ
อืม แม่น
อ่ะ ได้ยินนำกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
เอาปีใหม่แล้ว ปีเก่าสิ่งที่ไม่ดี อ่า ให้ทิ้งไปกับปีหกแปด ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีในปีหกเก้า ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไสก็ขอให้ใกล้ไกลขอให้ปลอดภัยเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
โอเคค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนอีสานใต้ได้ยินนำกันแล้วเนาะการมั่นใจคือความมั่นใจ ของพ่อเราก็เว้าให้เฮาฟังแล้ว ของพ่อเซียนอีสานใต้เราก็เว้า ให้เฮาฟังว่า ล้านจุดล้านล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนคือหลักหน่วยบนอ่ะ โค้งสุดท้ายฟันธง บนหกเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดเจ็ด ตัวเด่น ชุดสามตัว แปดหกเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดตัวกันสองหกเจ็ดสามหกเจ็ดแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิงสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนอีสานใต้ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเฮงเฮงปังปังร่ำรวยเงินทองเดินทางไปไสไกลไกลขอให้ปลอดภัยให้สุขภาพแข็งแรงต่อ ปีหกเก้าขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ สวัสดีค่ะ